สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับวันนี้จะมารีวิวมีดแคมนะครับ เป็นมีดลูกค้าสั่งทำนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ โนมอนไลท์ผ่านเตาอุณหภูมิ แปดร้อยเจ็ดสิบ องศา สามรอบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟสองรอบนะครับ มาทดสอบคมกันครับ ฟันไม้ได้สบายนะครับ คมยังเหมือนเดิม ทดสอบกระดาษอีกรอบนะครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาทดสอบกระดาษอีกรอบ สนใจสั่งทำได้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่ง